ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานอีกเหมือนเดิมครับพี่น้องหนุ่มเมืองชลก็สิพาเข้าครัวมาทำกับข้าวอีกเหมือนเดิมครับเนาะเข้าครัวยามใดก็ทำกับข้าว ก็เนาะครับเนาะ ก็สิมีมื้อนี้เมนูสินำ มานำเสนอก็ ครับมาไปต่อครับพี่น้อง ก็สิมีหยังแหน่บางหันผมว่าจะเฮ็ด แกงหมูเนาะ สิมีกะทิกล่องครับ พริกแกงนะครับเนาะ แล้วก็พริก สุกนี่ล่ะพริกสีฟ้าเนาะพริก จินแดง จินดา สันคอหมูนะครับเนาะ ส่วนผสมกับใบมะกรูดตะไคร่นี่นะครับพี่น้องเดี๋ยว ผมจะไปคั่วกะทิกับ พริกแกงก่อนเนาะครับเนาะไปกันเลยครับ ครับ เฮาก็สิมาคั่ว กะทิก่อนเนาะครับเนาะ ครับ จักหน่อย ใส่ไว้จักครึ่งหนึ่งก่อนจักหน่อยก่อนครับ เดี๋ยวเฮาคั่ว กะทิให้มันสุกๆก่อนครับพี่น้อง เฮาสิคั่วกะทิกับ พริกแกงไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะคั่วจนมันหอมครับคั่วมันหอมก่อนครับมันเหลืองๆแล้วมาเติมกะทิลงอีกส่วนหนึ่งครับ ครับผมก็สิใส่ไปครึ่งกล่องครับ เดี๋ยวเรารอให้กะทิสุกๆเหลืองๆก่อนหอมๆก่อนครับ ครับ น้ำเดือดนะครับเราก็เอาหมูนะครับเนาะเอาหมูมาคั่วใส่กันเลยครับ เดี๋ยวเรารอให้หมูมันสะดุ้งก่อนนะครับเนาะ ครับเรามาเติมตะไคร้ลงไปเพื่อความหอมเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเรารอให้หมูสะดุ้งก่อน ครับหมูก็สะดุ้งแล้วเนาะครับเนาะ สุกแล้วครับเดี๋ยวเรามาเติมพริกลงครับ เติมมะเขือลงไปเลยครับ เดี๋ยวมาปรุงรสครับ ใส่แป้งนัวลงไปครับ แป้งนัวนี่ครับก็ใส่ตามใจชอบนะครับ เอามาแสบเอาใส่หลายเนาะ เดี๋ยวมาผัดให้มันเข้ากันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมเติมน้ำปลาลงไปครับ น้ำปลาก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณกะทิหนึ่งก่อนเนาะ ใส่น้ำปลากะทิหนึ่งก่อน หรือว่า2 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลลงไปครับใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ น้ำตาลทรายนี่ก็บ่มีสูตรตายตัวนะครับเด้อเพราะว่าเฮามักหวานเฮาก็ใส่หลายแต่ว่าผมจะลองใส่2ช้อนซะก่อนเนาะครับเนาะ บ่พอเฮาจะเติม หอมบ่ครับพี่น้อง หอมหอมครับ เดี๋ยวรอมะเขือมัน นี่ก่อนเนาะครับเนาะให้มันเขือสะดุ้งก่อน เดี๋ยวเราจะมาชิมเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่ามันจะออกมารสชาติแบบใด เอาพักไว้ก่อนรอให้มะเขือมันสะดุ้งก่อนครับ ครับมะเขือสะดุ้งนะครับแต่รู้สึกว่าน้ำมันหน่อยครับเดี๋ยวเติมน้ำไปจักหน่อยก่อน เดี๋ยวเรามาใส่ใบมะกรูดไว้น้ำเนาะครับเนาะ ใบมะกรูดเราใส่ไปก่อนส่วนหนึ่งให้มันหอมครับ เดี๋ยวเพื่อเราจะ ตักเราก็ใส่อีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวรอให้มะเขือมันสะดุ้งอีกก่อนจักหน่อยครับเนาะเราเติมน้ำใหม่มันก็ ยังบ่ทันอันนี้อยู่ครับ เดี๋ยวหม้อเดือดให้มะเขือมันสะดุ้งก่อนเราจะมา ชิมเบิ่งอีกทีหนึงเนาะครับเนาะว่ามันโอเคหรือยังรสชาติมันได้หรือยัง ครับ ก็โอเคแล้วครับเดี๋ยวเรามาใส่ใบมะกรูดเพิ่มลงไปอีกเนาะครับเนาะ ใบมะกรูดนี่ที่ฉีกนี่คือฉีกให้มันมีรสมีกลิ่นครับ ถ้าเราบ่ฉีกมันบ่มีกลิ่นนะครับใบมะกรูด เพราะว่าผมอยาก ถ้าเราบ่พอครับ บ่พอเราเติมอีกจักหน่อยครับน้ำกะทิ ใส่อีกหน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะ ให้มันข้นนะ มาข้นๆครับเข้ามาข้นๆเราก็ใส่ลงไป ครับมะเขือก็สุกแล้วครับ เราก็เอาแค่สุก พอดีเนาะบ่เอาแห้งเดี๋ยวผมชิมก่อนครับ ชิมรสชาติมัน พอดีครับ รสชาติพอดีครับ เผ็ดก็พอดี เผ็ดหวานมันเนาะครับเนาะ สินัวๆจักหน่อยนัวๆน้ำปลาจักหน่อยครับเพราะว่าเราใส่น้ำปลาเนาะ เสร็จเรียบร้อยครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ แกงมะเขือ ใส่แกงหมูเนาะ แกงหมูใส่มะเขือ ครับ เอามาตักกันพี่น้องเลย ลักษณะจะเป็นลักษณะนี้ นะครับเนาะหน้าตามันก็ ตาแบบนี้ครับ ครับเรียบร้อยครับพี่น้อง สิเป็นหน้าตาแบบนี้แหละครับ แกงสันคอหมูเนาะครับเนาะสันคอหมูใส่มะเขือ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับกินกับข้าว สวยร้อนๆนะครับเด้อมาครับพี่น้องกินนำกันครับสำหรับคลิปนี้ขนมเมืองชลก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับขอบคุณทุกซับทุกไลค์ด้วยครับเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อบ๊ายบาย